เข้านาผาแก้วเนาะ มา มีแต่ข้าวล้วนๆ นะ หญ้าก็บ่มีเนาะ เข้านาในนะ นาใหม่เนาะ โอ้ เบิ่งข้าวนะ พุ้น พุ้น เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่เนาะ ข้าวเนาะ จนฮอดพุ้นเด้อน้องเอ้ย ข้าวเหรอ สะออนข้าวเด้อ พุ้น พุ้น เบิ่ง ไขว่ห้างแดกๆ อยู่ สะออนข้าว เบิ่ง เบิ่ง อันนี้ มีแต่ข้าว มึงพี่น้อง โอ้ เบิ่งข้าวพี่น้อง เป็นก้อนเป็นก้อนนี่ ข้าวบางท่งหญ้าเต็มตึงเลยพี่น้องเนาะ หลายแต่ท่งเนี่ยพี่น้อง บ่มีหญ้าบ่มีหยังเลยพี่น้อง มีแต่ข้าวล้วนๆ นะ อันนั้นก็หนองนะพี่น้อง นี่ก็หมานะพี่น้อง นี่ก็หมานะ มีแต่หมานะ ป๊าดเตอข้าว โอ้ ไปก็บ่ได้ปะเนี่ย โอ้ ข้าวจะก็ปะเนี่ย พี่น้องเอ้ย ข้าว ข้าว ได้ก็ได้ท่งนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งข้าว โอ้ เตอ ไปแล้ว ไปแล้ว มันยังอ่ะ มันยังอ่ะ ผ่านบ่ โอ้ หิน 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 โอ้ย บ่แม่นหินนะ อันนั้นน่ะผา อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าผาหมวกเนาะ เอิ้นว่าภูเขาซั่น คนไทยเรียกอะ คนไทยเขาเอิ้นว่าภูเขาเนาะ ป๊าดเตอพี่น้อง มีแต่ข้าวล้วนๆ เนาะพี่น้อง ป๊าดเตอ จนฮอดพุ้นเนาะพี่น้อง ป๊า ข้าวข้าน้อยเองเนาะ ข้าวข้าพเจ้าเองเนาะ อันนั้นก็ภูเขาเนาะ สวยงามบ่พี่น้อง มาสิรีวิวให้เบิ่ง ป๊าดโต ป๊าดเตอ ไปบ่ได้ซ้ำบัดนี้ บัดนี้ไปบ่ได้ซ้ำ ป๊าดเตอ เบิ่งข้าวพี่น้อง ไปบ่ได้ซ้ำทาง ป๊าดเตอพี่น้อง โอ้ย ถ้าเอาลงแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดเตอ ข้าวงามคักๆ สุกหมดแล้วได๋นี่เนาะ ยังแต่ถ้าเกี่ยวเนาะ ฝนฟ้าอากาศก็มืดครึ้มดีนะพี่น้อง ป๊า มันกำลังมืดมานะพี่น้องเนาะ อันนี้นะครับ เข้ามาแล้วเขาเจ้าก็เลยเอาไม้มาขว้างนะ เอาไม้มากันบ่ให้มันล้มใส่ทางเนาะ อันนี้เนาะ นั่นก็คือที่พักเนาะ กระท่อมเนาะ ถ้าคนไทยเขาเอิ้นละกระท่อมเนาะ คนลาวเขาเอิ้นละเถียงเนาะ เบิ่งเนาะพี่น้อง ปาเตอมีแต่ข้าว ปาเตอพี่น้อง เอาไปแล้วมาเลย อันนี้ก็ลมมันพัดนะ ข้าวมันสูงนะพี่น้องนะ ข้าวมันสูงก็เลย ลมพัดมันก็เลยล้มนะ ปาเตอ เบิ่งพี่น้อง มันหนักข้าวหลาย มันจนล้มนะพี่น้องนะ มันหนักข้าวหลายเนาะ ปาเด้อ ปีนี้นะเป็นนะ ข้าวท่งนี้ ข้าวท่งนี้ปีนี้นะเป็นนะ เป็นกว่าหมู่กะท่งนี้แหละนะ ข้าวหลายกว่าหมู่ ปาโธ่นะ อันนี้ก็บ่ได้สุกปานใด พอเมา ใกล้สิฮอดกระท่อมแล้ว มารีวิวนะ ภูเขานะ อันนั้นก็เป็นอีกท่งหนึ่งนะ <laughs> อันนั้นก็เป็นอีกท่งหนึ่งนะ มีแต่หญ้านะ อันนี้นะ ข้าวเขาเจ้านะ มีแต่หญ้า อันนั้นก็เขาเจ้าเกี่ยวนะ กองข้าวนะ นั่นแม่นไผ อ๋อ กองข้าวนะ ละอีนายลำดวนกับอีตาควนด่างนะ <laughs> ไอ้นายลำดวนกับตาควนด่างนะ เกี่ยวข้าวนะ อ้อ เสียดายข้าว
ได้กักกันบริเวณเป็นเวลา 14 มื้อ เพื่อติดตามอาการอย่างเคร่งครัด ถ้าท่านฮักตัวท่านเอง ฮักครอบครัว และมีความรับผิดชอบต่อ